อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่นะคะ วันก่อนลงโพสต์นาฬิกาไปให้เป็นนาฬิกาผู้หญิง ก็ได้รับความสนใจอย่างสูง เพราะฉะนั้นนะก็เลยทำคลิปรวมนาฬิกาที่นามีอยู่นะคะ นาฬิกาทั้งหมดเนี่ยต้องบอกว่านาไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้อะไรยังไงนะดูไม่เป็นนะคะ แต่นะเชื่อหลงจู้นะนะเชื่อหลงจู้ว่าเขามีประสบการณ์สูง และก็โรงจำนำเนี่ยจะคัดแต่ของแท้เข้าโรงเท่านั้นนะคะ นาก็เลยคัดสวยๆมาให้คุณค่ะ เหล่านี้นะเขาคัด เอาออกมาให้จากห้องนิรภัยหลายหลายเรือน ทีนี้นะก็คัดเป็นคู่ผู้หญิงกับผู้ชาย แล้วก็น้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายนะคะ เป็นผู้ใหญ่หนึ่ง คู่เด็กเด็กหนึ่งคู่ วันก่อนลงเรือนผู้หญิงไปแล้ว วันนี้เรามาดูเรือนของผู้ชายกันบ้างนะคะ เรือนของผู้ชายชิ้นนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ยี่ห้อของเขานะ อามานี่นะคะ อามานี่แล้วก็จะมีซีลหน้าปัดค่ะ มีซีลหน้าปัด ตรงนี้ก็จะมีรอยนิดหนึ่งนะคะ ตรงนั้นนะ ตรงนี้ก็ยังซีลอยู่นะคะ สภาพ เก้าสิบเก้า นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตรงนี้ เห็นไหมไม่มีขนแมวเลยนะคะ ไม่มีขนแมว ดูกันแบบว่าซูมๆเลยนะคะ ตรงนี้มีนิดหนึ่งนิดหนึ่งตรงนั้น อันนี้เขายังซีลอยู่เลยนะ เขายังซีลอยู่นะคะ ซีลหน้าปัดด้วยค่ะ แล้วก็สายจะมีซีลอยู่ข้างนึง แล้วก็ถอดอยู่ข้างนึง เขาน่าจะเช็คสายว่าถอดได้ถอดอะไรไหมนะคะ แล้วก็เข็ม นาฬิกาสามเข็มสี่เข็มตรงนี้แล้วมีวันที่นะคะ เอ่อ ฐาน ฐานมีนะคะ เพิ่งเขาเพิ่งใส่ฐานให้ ตรงนี้ก็จะ เอ่อ เม็ด เม็ดอะไรนะ เม็ดมะยมก็จะมีแบรนด์อยู่ด้วยนะ ถ้าดูไม่ผิดนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะ เห็นแบบนี้นะคะ มีป้ายห้อยอยู่นะ ใครที่จะลองเช็คโค้ดดูนะคะ อันนี้นะลองคูณกับ เอ่อ ดอลลาร์นะ หมื่นกว่าบาท คูณกับดอลลาร์ดูแล้วนะคะ ลอง search หา ดอลลาร์แล้วเท่าไหร่ อ่า ใคร ใครจะ ลอง search ดูว่า อ่า รุ่นนี้อะไรยังไงนะคะ ลองดูนะ แล้วก็ มีป้าย นะคะ เปิด เปิดตรงนี้ปึ๊บ ก็แล้วก็กดตรงนี้ อันนี้ แล้วตรงนี้ก็เขียน stainless steel นะคะ เป็นงานสองสี two tone ค่ะ งานแมนๆนะ หล่อๆ อ่า หน้าปัดกว้างขนาดไหน หน้าปัดกว้าง ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้นะคะ ราคา สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาท จริงๆบวกเพิ่มกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าไม่อยากบวกเพิ่มนะ เพราะว่าอยากปล่อยเร็วๆอ่ะพูดง่ายๆนะคะ กำไรนิดหน่อยก็พอแล้ว ไม่ต้องเอาเยอะเนาะ กล่อง กล่องอันนี้ค่ะ กำไรไม่กี่ร้อยนะ เนี่ย รวมส่งอะไรด้วยเรียบร้อยหมดทุกอย่าง ไม่รับเปลี่ยนไม่รับคืนนะจ๊ะ นาฬิกานะ เอาที่สบายใจนะคะ อันนี้ มั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจดูนะคะ ว่ายังไงเนาะ นี่ค่ะ นะ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งเรือน ต่อมา เรามาดูของเด็กๆกันบ้างนะคะ เผื่อใส่ไปโรงเรียนอะไรแบบนี้ ของเด็กๆเรือนนี้เป็นของผู้หญิง ของผู้หญิง สองพันเจ็ดร้อย บาท Baby G Baby G สี สีมะนาว เหลืองมะนาวนะคะ ก็ลองไปปรับ อันนี้ดู อันนี้เพิ่งใส่ ใส่ถ่านอะไรให้ ถ้าต้องปรับอะนะ แต่ว่าวันนี้วันพุธใช่นะ ทำคลิปวันพุธไม่ต้องปรับนะ อันนี้รู้สึกว่าเขาปรับมาแล้วนะคะ วันพุธ แล้วก็ใส่ถ่านให้เรียบร้อยแล้ว มาเพิ่งใส่ เรือนนี้เพิ่งใส่ถ่าน ใช่ใช่ เรือนนี้เพิ่งใส่ถ่าน ปึ๊บ สายอะไรก็ใหม่ ขูดขีดไหมอะ ไม่ นะคะ อันนี้หน้า หน้าเขาอยู่ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยังอยู่หันทางนี้ มีปุ่ม ปุ่มสี่ปุ่มเหล่านี้กดแล้วก็บางปุ่มมีแสงอะไรแบบนั้นนะคะ ก็มีใบราคา ใบเนี้ยค่ะ บาร์โค้ด อันนี้ของเขานะ แอล อี ดี Light มีเนี่ย มีใบ มีอันนี้ด้วยนะคะ ตามนี้นะ มีมาไว้การันตี ก็เป็นกล่อง มาพร้อมกล่องปุ๊บ ค่ะ อ่า ถ้าน้องๆเห็นว่าน่ารักคุ้มค่า ใหม่เหมือนมือหนึ่ง ไม่ต้องจ่ายแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ช่วยประหยัดผู้ปกครองหรือผู้ปกครองก็ลองดูนะคะ เผื่อชอบนะ อ่า เอามาเป็นสีสัน ต่อมา มาดูอีกเรือนหนึ่งเป็นน้องผู้ชายแมนๆหล่อๆ อันนี้เหลืองดำ เนี่ยค่ะ วันพุธ หล่อๆ ชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อย ข้างในก็จะเป็นเหลืองเป็นงานทูโทนนะคะอ่าไม่มีขนแมวใหม่ๆอ่าโอเค กล่อง นี้ สองพันเก้าร้อย บาท หน้าปัด ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ อ่า ท่านใดชอบเรือนไหนยังไง ทักนะคะ มีแค่สามเรือนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณคุณชอบแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีเดี๋ยวนาจะค่อยคัดมาให้อีกนะ ค่อยให้เขาแบบว่าพิเศษเลยไปห้องนิรภัยกันเลยนะคะ แล้วก็คัดมาหัวกะทิมาให้ ท่านใดชอบเรือนไหนนะคะ ทักได้เลยสุดคุ้มมากค่ะ บอกได้เลยว่าถ้าพี่ชายไม่ไปรับไปส่งนะ ราคานี้น่าจะไม่ได้ เพราะว่ามีค่ารถอะไรนะ ค่ารถแท็กซี่อ่ะแพงนะคะ โอเค จัดได้จัดเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ